ไหลเข้ามาแรมเซสจับผมลง set up ไว้อีกครั้ง เอาตัวเข้าไปเปลี่ยนฮะเผื่อเดินออกไม่ได้แดรเกอร์แถวเข้าไปตีอีกสองทีเรียบร้อยครับทางด้านแรมเซสตายฮะ เลนบนนี้ก็ดูได้นะผมไม่ใช่เกม safe อีกต่อไป แต่หินมาสโลที่ฟลายผมแล้วใช้ดาร์คโทรก็จับล็อกขาเอาไว้ฮะ สกอร์เป็น สามหนึ่ง ครับ เงินหนึ่งตอนนี้เป็นนั่นไรแค่นะ ตามติดมาคือฟินิกอินวอลเกอร์ครับ คลิงกับสเปกเตอร์เงินพอๆกันนะอ้าวฟลายครับจัดการเลโซไปได้ฮะแต่หินมาแล้วทางด้านโนของซายก็ฆ่าฟลายกับคืน คลิงไล่ยิงต่อเนื่องครับดาร์คโทซัมมอนเนอร์อีกสิบวิครับถึงจะจับล็อกได้ฮะ ช่วยกันยิงหรือเปล่าช่วยกันยิงหรือเปล่าเปิด map ไปเรื่อยๆอีกสองที อีกสองทีมานะอีกห้าสิบจะกลิ้งได้ครับ กลิ้งถอยไปครับออกนอก map แล้วเด้งกลับเข้ามาในป่านั่นเอง สกอร์เป็นสี่ต่อสองครับ เจอคริส เปิดด้วยทอร์นาโดหรือเปล่าโอ้กลิ้งไม่โดนโยกหลบได้ไฟ ไปหินย้ำต่อทอร์นาโดวุ่นอีกแล้วแต่ อี เอ็ม พี มาเต็มเคาะย้ำอีกทีไหวไหมได้ฮะ โนวันจัดการไปจับหกลงย้ำต่อที่นั่น จี พี เค ยกเทเลกันเนซีใส่นั่นซายัก ซายักกลิ้งไปติดนั่นคริสอีกครั้งแล้วก็ใจเข้าไป จี พี เค พร้อมดับเบิลดาเมจฮะ แล้วนั่นซายักตาย โอ้สแนปครับอัดเข้าไว้ที่ด้านโนของแรมเซสแรมเซสเรียบร้อยฮะ
รอมาแต่ไม่ดักโดถูกรอเลยพร้อม
ทางด้านนี้ก็คอสแนปไปฮะใส่นั่น จี พี เค สโลก็จับผมลงไว้ฮะ ทางด้านโนของฝั่งคลินครับผมโดนโนวันไล่ยิงแบบไม่หยุดครับแต่สโลก็เจอสวนมาจากนั้นฟลายครับอีพิตัส ขอบคุณยี่มาดาวคุณกนกกรครับ
Dire's top tower is
เชฟชิปอะ แดรกเกอร์ผ่านกันไปครับผม แรมแนนบดเข้ามาถึงด้านหนุนสโลตายครับ อี พี ระเบิดใส่เดินฟลายผมแต่เดินลุยต่อครับมีทางด้านโดของคลิงครับผมกัดฟันไล่ยิงไปกดโกสวอล์กลงไปหนึ่งสเต็ปแล้วก็วิ่งต่อฮะโนวัน ด้านของซายอยากตายครับผมหรือเปล่าอ้าวคริสตายผมเจอซายอยากฆ่า ซูเปอร์โนวาระเบิดไปแล้วนี่ครับไล่ยิงฮะเลโซจัดการนั่นแรมเซสไปได้สกอร์เป็นสิบต่อสี่ฮะ วัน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 เกมเร็วไล่แค่กับด้านคลิงกันแตกพ่ายแล้วเนี่ยแต่หินไปฮะโกสแนปย้ำต่อ ทางด้านฟลาย รอดหรือเปล่าตกลงมาจากทอร์นาโดไม่รอดฮะ ทางด้านนี้ครับผมฟลายครับ เรียบร้อยแม้แตกพ่าย สกอร์เป็นสิบสองต่อสี่เปิดฮอตมา ซันเลฉีดผ่านเข้าไปครับผม ทางด้านโอของคลิกครับถอยออกได้เปล่า คลิกไม่รอดครับผม double kill นั่นโนวันนะ คลิกก็ยิงแล้วยิงอีกยิงใครไม่เข้าเลยฮะ แรมแมนบดเข้ามาครับผมเธอนั้นเคยเหยียบไอซ์วอลไปแล้วก็ตายครับ ฝั่งด้านนี้ทอร์นาโดปัดครับ อี เอ็ม พี ย้อนต่อที่ จี บี เค โดดหลบแรมแมนออกไปครับจากการที่ฆ่านั่นโซโล่และเลโซแรมเซกูมาไล่นั่นโนวันต่อฮะ โนวันโดนดิสอาร์มเอาซัมมอนครับไล่กัดแล้วก็โกสวอล์กถอยไปอีกแล้ว ไล่มาที่แรมเซก็มีแท็กลงไปครับ ไอ แอล ก็วิ่งถอยไปได้ฮะ จับโยเพเล็กทีครับ อี เอ็ม พี ยันลงต่อ เปิดไปซูเปอร์โนวาฮะ ทางด้านแรมเซครับ โดนเผา ต่อเนี่ยโดนสตันหลังอีกเรียบร้อยครับแรมเซตายเดินไม่ออกครับ ซันสไตยัดลงไปซันเลจีตามหลังครับฉะนั้นฟลายตาย โรลลิ่งกิ้งออกครับซายัก ซิลิงเชนจับล็อกไว้ที่โซโล่ฮะ ทางด้าน จี บี เค ไล่เจอคืนหมาหอน เฟดโบชีเข้าไป ทางด้านโซโล่ตายผมดิฟฟิงบาสปาดศอกครับ เปิดที่ด้านโดของฝั่งเชฟชิคผมพุ่งออกจากไอซ์วอลไปได้แล้วทีนี้คลิตตายฮะ เผาเลือดไปโคสแนปและ อี เอ็ม พี ระเบิดย้ำต่อนั่นฟลายตายฮะอิคุระได้ปาดมาใส่นั่นอาร์ดิซี่ ซันเรปาดมาย้ำต่อ โรยด้านกันไปฮะทางด้านของคลิง ยังไงต่อคลิงครับผมวาร์ปกลับไม่ได้เจอจับผมครับเซตอัพแล้วก็โดนรูปรายล้อมาเรียบร้อยครับเจอเดบิกเพิร์กขึ้นมาจากนั้น ตัวของ Shadow Demon ครับ ไอ แอล ก็ปิดฉากนะฮะเมกาคิว โอสแนปอีกแล้วครับโรริงกลิ้งมาแมกนีไทระเบิดไปใส่ แรมแนนครับผมเข้ามาย้ำต่อครับทางด้านของโนวันตายฮะ แรมแนนต่ออีกรอบใส่นั่นซาอยากบอดี้บล็อกไว้ไม่ให้เข้าไปถึงแรมเซตแรมเซตเจอไต่หินมาโค้งๆเต็มหลังแล้วตายทางนั้นซาอยากก็ไม่รอดฮะส่วนโซโล่เข้ามาจะเสริมเสริมไม่ไหวครับมาแถมอีกหนึ่ง double kill นั่นแรมเซตเลยฮะเอาซัมมอนตี วาร์ปอินลงมาโนวัน ทอร์นาโดปาแล้วก็ อี พี ครับ ซิลิงเชนหนึ่งจับล็อกไว้ ชาโดดิมอนเดินเข้าใส่ครับซันเรปาเข้ามาย้ำต่อ ทางฝั่งนั้นรูบิกครับเรียบร้อยคลิต เดินเข้ามาเอาโซโล่มาเจอนั่นฟลายจับผมไว้ก่อนนะ โซแคชเชอร์และซันเรจีไปที่ฟลายโรลลิ่งกิ้งชนเรียบร้อยฟลายตาย ช่วงเวลานี้เดมิกเพิร์กลงครับมีวอร์ดให้กล่าวโรลลิ่งกิ้งเข้าไป ไซเลนย้ำต่อและ อี เอ็ม พี ระเบิดครับทางด้านแรมเซสยังไงดีเดมิกเพิร์กระเบิดตาย เดินถอยมาครับโซโล่เจอนั่นคลิงยิงตายเหมือนกัน โรลลิงคิงออกอีกระรอกฮะ ฝั่งด้านนี้ทอร์นาโดปาดสองครับโนวันแล้วก็วินวอล์กถอยออกไป
Dire's courier has been killed.
แม้ว่าจะโดนดัสโบยใส่นะ
Here,
สเปกเตอร์นี่รอฮอตอยู่ครับสเปกเตอร์เปิดฮอตมาเก็บงานทันทีครับไล่ตีนั่นคริสไปคริสเรียบร้อยกระโดดย้ำต่อที่ อาร์ ดี ซี อาร์ ดี ซี ไม่รอดดับเบิลคิวนั่น ไอ แอล ที ดับเบิลยู เลยทีเดียว ซันเรปาดไปครับโรลลิงกิ้งถอยใส่ต่อที่นั่นฟลายเปิดมาซุปเปอร์โนวาบอลส่วนนั่น จี พี เค ถอยเหมือนกัน และนี่ครับ ตัวของทางฝั่งเอมเบอร์สมิธก็บอกเจอไซโคเซตทอร์นาโดปาดย้ำต่อซันเรจีเข้าไปแล้วโคสแนปเดินไม่ออกตายครับ จี พี เค ส่วนนั่นฟลายก็ไม่รอดครับตายสี่ฮะ
Tower is under
เข้ามา ทางฝั่งนี้ไงต่อทอร์นาโดปาดครับ อี เอ็ม พี ระเบิดไปหรือเปล่าไม่มีครับผมเอาโดนโถมครับจังหวะนี้โซโล่ตายไปก่อนไม่มีไทยระเบิดใส่ด้วยอาร์ดีซี่ครับเด้งยัดอาร์ดีซี่ย้ำต่อเจอซันรัวๆไม่มีไทยเด้งมาอาร์ดีซี่ตายครับแต่ก็แลกกันไปสามแล้วกันครับ หนึ่งอาร์ดีซี่ต้องแลกกับสาม double kill นั่นแรมเซนะ รอบนี้จังหวะเผลอแล้วโถมได้ครับ โดนซัมมอนยิงยิงต่อต่อซันเลจีเข้าไปที่นี้เอาโหอีกร้านได้ปาดซุปเปอร์โนวาขั้นเลยครับสเปกเตอร์โดดตีครับแบ่งขั้นกันดีฮะ เห็นว่านั่นแรมเซจะตายกระโดดเข้าไปตี จี พี เค ต่อฮะ เฮ้ยกำลังเป็นเดโซฟ หรือเปล่าจะเป็น บี เค บี ก่อนฮะเฮ้ยยืนฟาร์มอยู่แล้วซันเล เข้าไปใส่นั่นฟลายโอ้โหเจอแทร็กเจอซันเล แรงไปแล้วซันเลผมว่าโคสแนปยุดยุนย้ำย้ำเรียบร้อยมีโซลเคสลดเกาะอีก กลิ้งผ่านไปไม่โดนครับซายอยากโผล่มายิงครับ ทางด้านซ้ายอยากกลิ้งชนก็ย้ำต่อที่เคลสแล้วโปยดันไปก่อนตายครับสเปกเตอร์ครับเดรเกอร์แท็กแล้วดิฟฟิงบลาครับดิสไปสองทางด้านอาร์ดีซีโดนไล่แบบหนักมากอาร์ดีซีเดินไม่ออกเจอเดมิกเพิร์กแล้วตายฝั่งทางด้านนี้ครับยืนหยัดไปแล้วโซโล่ จี บี เค ครับรอโดดตีเปล่าทางด้านราเซนแปลงร่างเสียไปฟรีครับเชฟชิป เรมแนนผ่านหน้าไปต่อโนวันก็จัดการคลิปด้านหลังตายครับรูบิก และนี่ครับ โดนล็อกขานิ่งแล้วเดินเข้าใส่ครับผม สเปกตรัลเดเกอร์มาร์กไปที่ จี พี เค จี พี เค ทอยฮะ ซิลิงเชนจับล็อกที่ด้านสเปกเตอร์ไว้แยกล่างตัดคลิปย้ำต่อแล้วก็เยือกดึงกลับมาก๊อปปี้สเปกตรัลเดเกอร์แทร็กลงไปฮะอาจจะอยากเสียนั่นเอจิตเต็มทีหรือเปล่า ทอร์นาโดแล้วก็ อี เอ็ม พี ต่อเนื่อง วางไอซ์วอลเน็ตกันไว้ครับเดินไม่ออกครับคริส ไล่ไงดีครับซิลิงเชนจับล็อกไว้ต่อหรือเปล่าเอ้ย ทางด้านนี้ก็ซันเลครับโคสแนปซันเลกับโคสแนปก็แลกเหมือนกันนะใช่ย่อยแรกเกอร์แท็กเข้าไปที่ จี พี เค โอสแนปนี่ทริครัวๆแล้ว ซันสไตล์เปิดครับผมเพื่อที่จะดีวอลนะแบบเดือดๆรูนออกเป็นอาเคนรูนนะซายอยากเก็บมาเลยฮะ ไว้จ่ายแมกนิไทส์ หรือไม่ก็รีโหลดก้อนหินเงี้ยยาวๆไป ยืนไฮกราวมารอครับโรลลิ่งกิ้งทามมิ่งใส่แน่นอนคลิกวันเดียวแล้วทอร์นาโด อี เอ็ม พี อีกแล้วครับท่านไซเลนมาแบบเนียนๆเตะหินอัดหลังไปครับไปโดนนั้นฟลายต่อกลิ้งอีกครับซาอยาก แล้วก็แมกนิไทส์ระเบิดมาสามเรียบร้อยก็ฟลายอาร์ดีซี่ไปก่อนหน้าจับผมไว้แล้วก็แท็กแล้วก็ซุปเปอร์ว่าขั้นไปแล้วครับวอลโบคอมโบ ต่อ combo กันแบบสวยงามว่า จี พี เค แตกพ่ายแล้วไล่ต่อที่แรมเซสครับโมสแนปตีย้ำต่อที่แรมเซสตายทีมไว้ครับ EG โอ้โห
这波不亏，六六六。
โหดเกินไป ลายต้นมะม่วงออกครับ แล้วก็คูดเกมแล้วเคสเป็นนัดเวอร์ตันโปชนะไป สองหนึ่ง ครับ มันเกินใจจะอดทนเพราะว่าต้นเกมของนันทีม EG ปิดไม่ลงฮะ กลายเป็นว่าเวอร์ตันโปเล่นต้นเกมแทนครับรัวๆ รัวๆรัวๆแบบไม่หยุดยั้งนะฮะ สี่สิบเอ็ด kill ครับ สิบหก kill ครับปิดลงจนได้นะ ก็เป็นเวอร์ตันโปครับได้ไปต่อฮะยื้อชีวิตในรอบ Play Off Play In นะฮะ ในในรอบ Play Off แหละนะส่วนทางด้าน EG ก็ ไปเจอกับทางฝั่ง Secret ว้าว เจอกับ Secret เลยฮะ ยี่สิบห้า นาทีจบเกมนะถามว่าเกมนี้เกิดอะไรขึ้นครับ EG ก็เซตฮีโร่มาเหมือนเกมเมื่อกี้ฮะเกมที่สอง กะว่าจะถมได้ยิงไล่ยิงใส่ด้านเวอร์ตัสโปรรัวๆแต่รอบนี้เวอร์ตัสโปร
ฝันดีครับ
เปลี่ยนเป็นอินโวเกอร์นะแล้วก็สเปกเตอร์มาครับ ซึ่งอินโวเกอร์นี่ตัดเกมได้ดีนะครับผมมี Shadow Demon หุบ เซฟย้ำไว้อีกนะฮะทำให้ทางด้าน EG เนี่ยสู้ไม่ไหวครับผม และสเปกเตอร์ไม่ตายสักตัวนะสเปกเตอร์ฮอนมาทีนี้ได้เก็บทีละหนึ่งทีละสองหมดเลยครับ รัวๆฮะไม่ไหวจริงๆ